อายุ 44 เป็นเพียงตัวเลขนางสวยหน้าละอ่อนใดๆคือเหมือนสตาร์ฟอายุไว้ที่ 20 ยิ่งช็อตเทียบกันชัดๆแบบนี้ก็ยิ่งเห็นได้ชัดผู้หญิงคนนี้เมื่อก่อนหน้ายังไงตอนนี้ก็หน้าอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ในช่วงเวลา จะนานจะช้า
เป็นนางเอกตลอดกาลหน้าตาดีดีกรีรวยด้วยความสามารถพอไม่นานมานี้นุ่นก็ยังเปิดบ้านเรือนไทยกว่า100 ปีติดแม่น้ำที่นครปฐมเป็นบ้านเกิดของเธอที่รีโนเวทใหม่จนกลายเป็นบ้านที่คลาสสิกอลังการบรรยากาศน่าอยู่มากๆบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เขา perfect มาตั้งแต่แรกไม่เกินจริงพอนุ่นเข้าวงการมาตั้งแต่อายุไม่ทัน 20 ดีเธอก็ประเดิมเป็นนางเอกเรื่องแรกอย่างปอบผีฟ้าในบทม่านฟ้าทำให้นุ่นเป็นที่จดจำและเธอก็พัฒนาฝีมือการแสดงของตัวเองมาเรื่อยๆสร้างรอยเล่นลานน้ำตาสั่งได้จนขึ้นแท่นเจ้าแม่แห่งการแสดงของจอละครไทยแต่ที่ทำถึงสุดๆก็คงจะเป็นบทลำยองในทองเนื้อเก้าที่นุ่นเล่นใหญ่จัดเต็มส่ง inner ให้คนดูอินตามกันทั้งบ้านทั้งเมืองจนได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงไปครองก็ยังเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้และนุ่นก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยได้งดงามสวยสง่าที่สุดในโลกแถมรู้มาว่าเธอสะสมชุดไทยไว้เป็นคอลเลกชันด้วยค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้นุ่นเป็นที่รักของคนในวงการมากมายขนาดนี้ก็คงจะเป็นความน่ารักไม่ถือตัวและวางตัวดีของเธอนี่แหละโดยเฉพาะกับแฟนคลับแม่ก็ร่วมเมาร่วมจอยด้วยกันอย่างกับเพื่อนสาว
สุดยอดเลยค่ะพี่นุ่น
เรียกได้ว่าชีวิตในวงการของนุ่นเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแต่ก็ complete ขึ้นไปอีกเมื่อได้แต่งงานกับต๊อดปิติจนทุกคนเรียกนุ่นว่าสะใภ้หมื่นล้านแห่งอาณาจักรสิงห์นั่นเองแถมแม่สามียังปลื้มมากเอ็นดูนุ่นสุดๆยกให้เป็นสะใภ้คนโปรดที่แม่ผัวและลูกสะใภ้ชอบแต่งกายชุดไทยไปทำบุญด้วยกันทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชมในความสวยสง่าแบบไร้ที่ติของเธออย่างรัวๆนี่แหละที่มาของคำว่าได้แม่ผัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งหนึ่งจริงๆแถมสามีก็ยังรักมั่น 15 ปีไม่เคยมีปัญหาถึงแม้จะไม่ค่อยโพสต์โมเมนต์หวานเพราะฝ่ายชายบอกไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบให้ใครมาวิจารณ์ก็น่าเอ็นดูจริงๆ
สมมติเพื่อนเพื่อนแบบอยากจะถ่ายให้อะไรเงี้ยเขาเห็นนะเขาก็จะแบบ
หลบ
หลบจริงๆหลบจริงๆเขารู้ค่ะแต่ทุกวันนี้คือเราก็ยังรักกันดีนะคะยังแบบคบกันดี
อ๋อ โอเคอันนั้นสำคัญที่สุด
แต่ล่าสุดช็อตที่นุ่นเข้าไปกอดแล้วต๊อดตอบสัมผัสมาอย่างธรรมชาติก็น่าอบอุ่นเกินต้านทำเอาแฟนๆแห่แซวนี่แหละโมเมนต์ที่รอคอยขอบคุณที่พ่อเขาไม่เห็นกล้องนะคะเรียกได้ว่าคู่นี้ไม่มุงมิงกันผ่านจอแต่เขารักกันทุกวันจ้าแถมยังขึ้นชื่อเป็นคู่รักสายบุญที่ทั้งสองควงกันไปทำบุญร่วมปีที่ 10 แล้วมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนและพัฒนาโรงเรียนด้านต่างๆจนยอดกฐินปีนี้พุ่งไป 90 ล้านกันเลย จิตใจดีแบบนี้นี่เองถึงส่งเสริมให้เธอเจริญไปหมดทุกด้าน แถมมีกัลยาณมิตรดีๆอีกด้วย ตอนนี้นุ่นเธอก็ดูจะ happy กับการเป็นดาว TikTok ดวงใหม่ เต้นกับเพื่อนๆทีแม่ก็สดใสมาก และสดๆร้อนๆก็คงจะเป็นนุ่นในธีมวันตรุษจีนที่ถักเปียอย่างนี้ก็น่ารักมาก มุงมิงเวอร์จนอยากจะถามว่านุ่นเคยแก่บ้างไหมกันเลยล่ะค่ะ